สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่โบวี่จะดูดวงแบบ timeless นะคะให้กับธาตุไฟนะคะ จะมีผลตั้งแต่ในระยะ 7 วันจนถึง 1 เดือนนะคะ เป็นต้นไปนะคะโบวี่ขอแทนสัญลักษณ์ธาตุไฟนะคะ ด้วย King of Clover หรือว่า King ดอกจิกนะคะ ซึ่งคนธาตุไฟเป็นคนแบบไหน คนธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่มุ่งหวังนะคะ ที่จะสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเรียนการศึกษา หรือว่าหน้าที่มุ่งหวังที่จะประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าในชีวิตนั่นเอง มักจะเป็นคนที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนที่มีตำแหน่งสูง และเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ นี่คือลักษณะของธาตุไฟ ถามว่าธาตุไฟเป็นตัวแทนหรือเป็นสัญลักษณ์ของฤดูอะไร ก็ต้องบอกว่าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อันนี้โบวี่ขอเปิดไพ่วงกลมนะคะ ขอเป็นตัวแทนธาตุไฟนะคะ ในการอ่านดวงและเปิดดวงนะคะสำหรับคนธาตุไฟในช่วง 7 วันถึง 1 เดือนนี้นะคะ ว่าจะมีเรื่องราวพิเศษพิเศษอะไรเกิดขึ้นสำหรับธาตุไฟ ธาตุไฟมีอะไร เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค โอ้โห มีคนมาชอบคุณนะธาตุไฟ ธาตุไฟก็ฮอตนะเนี่ย คนธาตุเดียวกันก็มาชอบนะเนี่ย หรือว่าตัวคุณนะ หรือว่าตัวคุณต้องดูไปก่อน ดูไปก่อน ยังไม่ออกนะคะ แต่ว่ามีเรื่องราวความรักเนี่ยเด่นเลย แล้วก็ผู้คนมากมาย โอ้ย มี Eight of Heart ออกมานะคะ เป็นเรื่องหัวใจนะคะ เป็นเอทหัวใจก็คือเป็นตัวแทนของธาตุน้ำนะ เข้ามาแล้ว หรือว่าจะรักกับคนธาตุน้ำ เมื่อกี้เพิ่งดูธาตุน้ำไป ก็มารักกับธาตุไฟ มาดูธาตุไฟก็มารักกับธาตุน้ำ โอ้อะไรกัน <laughs> คุณนี่มันต่างกันคนละขั้วเลยนะ น้ำกับไฟนะ ดีนะเนี่ย คนธาตุไฟคุณติดเพื่อนนะเนี่ย เป็นเพื่อนผู้หญิงอะติดเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งนะ ติดอยู่นะ ไม่งั้นนะ เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ เรื่องเงินก็เด่นแหละ ปลายปลายเดือนในระยะ 30 วันข้างหน้า เรื่องการเดินทาง เรื่องเงินธาตุไฟเด่นนะคะ เรื่องการงานก็ดีด้วยนะ การงานก็ดี ใช่ใช่ใช่จริงๆด้วย ฮะ เอ๊ะ เหลือในมือโบวี่อยู่นะ เหลือในมือโบวี่อยู่นะคะ นี้เรามาเลือกกันนะคะ ขอโปะไปที่ตัวคุณนะคะ 1 ใบนะคะ เอาใบนี้แล้วกันนะ แล้วก็เลือกอีก3ใบนะคะ เลือกอีก3ใบ เลือกอีก3ใบเข้ามา โอเค โบวี่ขออีกใบหนึ่งนะคะ โปะที่ตรงนี้ไว้ หงายไปเลยนะคะ แล้วก็เลือก3ใบ 3ใบ เป็นไพ่ใบสรุปใบนี้เนาะ ใบนี้ก็อยากจะออกอะแล้วก็ใบนี้ที่โบวี่รู้สึกนะสำหรับ ธาตุไฟ โอเค ที่เด่นๆเลยที่โบวี่มองเห็นในระยะ ปลายเดือนนะ เรื่องเงินเด่นมากมากมากๆมาพร้อมกับเรื่องของการเดินทางที่ดีสุดๆ เนี่ย แดงเทือกเลยอะไปปลายเดือนมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องงานก็มาจ้ะ เรื่องเพื่อนเรื่องแบบการสังสรรค์อะไรก็มาพร้อม สงสัยคุณมีความสุขพร้อมช่วงเทศกาลแน่ๆเลย เป็นความสุขในเทศกาล ความสุขกับเพื่อนพ้องฝูงชน ความสุขในการรวมกลุ่มรวมแก๊งรวมกลุ่ม แถมมีเงินเข้ามาปุ๊บปั๊บรับโชค บางคนจับฉลากได้ของขวัญรางวัลใหญ่ ได้ทงได้ทอง ได้เครื่องซักผ้า ได้รถยนต์ ได้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านเลยนะ เยี่ยมยอดมากๆเลยอ่ะ เงินดีอ่ะ เงินดีใส่ได้รางวัลใหญ่นะครับ จับฉลากปีใหม่ปีนี้นะสำหรับธาตุไฟ ทีนี้มาดูบทสรุปกัน อะไรที่ต้องระวังเหรอ ระวังช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องความเครียดของคุณมากกว่านะ น่าจะเครียดกับเกี่ยวกับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผิวขาวท้วมๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นบิดามารดาหรือว่าญาติ ผู้สูงวัยของคุณหรือเปล่านะคะ คุณมีความเครียดเล็กน้อย อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของท่านที่ แต่ก็ไม่ได้จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเหมือนคุณเครียดไปเองนะ ยังไม่ได้มีอะไรกังวล แล้วก็ มีเรื่องเงินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คุณก็หมุนทันนะสำหรับธาตุไฟ แล้วก็เรื่องคำพูดอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องดี เพื่อนระยะเนี้ยเดือนเนี้ยเหมือนกับคุณจะได้เจอคนมากขึ้น แล้วก็เลยได้เจอเพื่อนเก่าๆมากขึ้นนะ แล้วก็โอ้ยตายแล้ว จริงด้วยอ่ะ ธาตุนี้ก็มีคนธาตุลมมาชอบเหมือนกัน มีคนธาตุลมมาชอบเหมือนกันนะ ธาตุลมมีอะไร เมถุนกุมตุล รู้สึกธาตุลมเนี่ยจะมี relationship <laughs> กับคนทุกธาตุเลยนะ คุณเจ๋งมากเลยอะธาตุลมสุดยอดเลยนะ แล้วก็ ดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงธาตุไฟคนหนึ่งอะนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนที่เขามาชอบคุณคนนี้หรือเปล่า เนี่ยเขามาแอบรักคุณแต่เขาเองก็ติดเพื่อน เขามีความกังวลในตัวคุณอยู่บ้างเหมือนกันนะ กังวลนะ กังวลว่าคุณจะไปรักคนอื่น คุณจะไปรักธาตุลมเหมือนกันนะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ คุณรักหรือเปล่าล่ะไหนมาดูใจคุณสิใจคุณคิดอะไรอยู่นะธาตุไฟใจคุณไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยธาตุไฟไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักนี่นะแต่คิดถึงเรื่องงานอย่างเดียวเลยทำงานจะเป็นไงมั่งไอ้ที่หวังไว้มันจะสำเร็จไหมเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวเลยธาตุไฟเอ้ยนะไม่ได้ไปรู้สึกถึงอะไรเลยแล้วก็มีความสนุกสนานเฮฮาในชีวิตมากไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยนะคะกับความรักว่าใครจะมารักบ้างไม่รักบ้างนะดูเหมือนกับว่าธาตุไฟจะมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานการสร้างชีวิตการสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองซะมากมายเลยนะจ๊ะโอเคธาตุไฟยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ได้ตั้งใจเอาไว้นะจ๊ะทีนี้มาดูนะคะไพ่ Tarot of the Unicorn มาบอกว่ายังไงฮะขอ Unicorn มาช่วยเป็นคำแนะนำกรีดกรีดกรีดร่วงขนาดนี้นะจ๊ะไม่เอาเอาใบเดียวพอไม่เอาเยอะนะคะขอบทสรุปนะคะพร้อมคำแนะนำ จาก The Oracle of the Unicorn นิดนึงค่ะสำหรับธาตุไฟนะคะ ว่า จะแนะนำอะไรบ้างนะคะ โอเค ตึ๊บตึ๊บตึ๊บช่วยด้วยช่วยด้วย เอาละ ปูวิชอบอันนี้ อู้หูยไพ่ออกมาสวยมากเลย ไพ่บอกว่าเป็น cycles นะคะเป็น cycle ไพ่แบบคุณเห็นคุณยูนิคอร์นนี่ไหมเขาทำสายตาอ่อนโยนไปที่ผีเสื้อที่บินอยู่1 2 3รอบตัวเขาอะ อันเนี้ยมันบอกถึงว่า มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอกับในอนาคตอันใกล้อ่ะคุณจะได้เจอกับคนที่อยู่ในวงกลมของคุณอยู่ในแวดล้อมเดิมๆของคุณแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจด้วยไม่แน่ว่าคนจะมีการกลับมาของคนเก่าๆนะคะซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณเฝ้ารออยู่เพื่อที่จะเจอเขาอาจจะมาพร้อมกับเทศกาลมาพร้อมกับความสุขมาพร้อมกับช่วงเวลาที่คุณพร้อมที่จะมีความสุขอะนะนั่นคือไซเคิลที่คุณจะได้เจอแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องด้วยคือก่อนหน้านี้ถ้า relation ของคุณมันมาไม่ถูกเวลามันไม่ใช่ the right time มันจะกลายเป็น มีการมี relationship ที่ดีในช่วงเวลาที่ right time นะเป็น the right person the right time ทีเดียวซึ่งคุณเองอ่ะคุณเหมือนกับ คุณเฝ้ารอแล้วคุณก็รู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขที่สุดช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะก็ขอให้คุณมีความสุขอย่างที่หวังเอาไว้แล้วก็ขอให้ช่วงเวลาทั้งหมดที่คุณได้เจอในช่วง7วันถึง1เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะ Love Lead the Way เสมอแล้วก็โบวี่ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามยอดไลค์ยอดแชร์นะคะถึงแม้โบวี่จะหายหน้าไปบ้างแต่ว่าคุณก็ยังคง ต้อนรับโบวี่ด้วยความอบอุ่น แล้วก็ให้โอกาสโบวี่แล้วก็ติดตามโบวี่เสมอมา อันนี้โบวี่รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็มีความสุขจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้โบวี่คงต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะธาตุไฟนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ บาย